สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาทดสอบความแข็งของพื้นปูนนะครับที่เราขัด ขัดไปแล้วนะครับผมอันนี้คือเป็นตัว ทดสอบความแข็งของพื้นปูนนะครับผมเป็น test hardness นะครับผม hardness pick นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ ตามปกติแล้วนะครับผมมันก็จะ มีเบอร์กำกับบอกนะครับ อันเนี้ยเราจะ ดูที่เบอร์แปดเลยนะครับผม ปกติมันจะอยู่ที่ห้าหกเจ็ดนะครับผมอันนี้เราทดสอบที่ ความแข็งที่เบอร์แปดนะครับ ถ้าพื้นไม่แข็งจริงอ่ะมันจะเป็นรอยนะครับผม นี่นะครับผมเบอร์แปดไม่เป็นรอยนะครับ strength แปดไม่เป็นรอยนะครับผมลองดูเบอร์เก้านะครับ อันนี้เบอร์เก้านะครับ อ่าเบอร์เก้าก็จะเห็นรอยเล็กๆนะครับผม แสดงว่า strength เนี้ยแข็งสุดที่เบอร์แปดนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ